ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะฮะสำหรับการนะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าขวานะของ Honda City คันนี้นะครับ ขอไฟดีครับ ไฟหน้าครับ โอเคนะครับไฟหน้าขวาติดแล้วนะ ไฟสูงครับ โอเคนะครับไฟสูงก็เป็นหลอดไฟซีนอนนะครับหน้ารถไฟธรรมดานะฮะ โอเคนะฮะก็จะได้แสงประมาณนี้นะครับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องของนะครับหลอดไฟหน้าไม่ติดนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้าครับ
You said I'd fly away. But I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling.
ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Honda City นะฮะมาทำการแก้ไขเรื่องของไฟหน้าขวาไม่ติดนะฮะขอไฟดีครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าขวาไม่ติดนะฮะ ไฟสูงครับ โอเคนะฮะ ก็มีแค่ไฟหน้าข้างขวานะครับที่ไม่ติดนะฮะไฟสูงอีกครั้งหนึ่งครับโอเค ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการแก้ไขไฟหน้าขวาไม่ติดของ Honda City คันนี้ครับ